ไม่กลัวหน้าแหก ทาเคร สุดมั่นฟันธง ยูกิ เตะหนักกว่า ซุปเปอร์เล็ก ทาเครเซกาวา นักชก super star ชาวญี่ปุ่น เจ้าของตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับสองของ ranking ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้า หนึ่งสามห้า ปอ แสดงความเชื่อมั่นว่าน้องรักร่วมชาติ ยูกิโยซะ จะสามารถเอาชนะ ซุปเปอร์เล็กซุปเปอร์เล็กมวยไทย แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทไปได้แบบสบายๆ สำหรับ ทาเคร ซึ่งเป็นรุ่นพี่ร่วมทีมบาชิเลอุซุยิม วาสลิอัส ของ ยูกิถือเป็นนักชกเพียงไม่กี่คนที่รับรู้ถึงพลังแข้งของทั้งซุปเปอร์เล็กและยูกิเป็นอย่างดีหลังในอดีตเคยผ่านการยืนรับแข้งซุปเปอร์เล็กจนแพ้คะแนนเอกฉันท์มาอย่างดุเดือดในไฟต์ชิงเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทในศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบห้า เมื่อเดือนมค หกสิบเจ็ด ล่าสุดทาเครในฐานะที่รู้ซึ้งถึงพลังแข้งอันหนักหน่วงของทั้งสองคนได้ออกมาให้ความเห็นถึงมวยคู่นี้พร้อมฟันธงผู้ชนะอย่างมั่นใจตามสไตล์ของตนเองการพบกันระหว่างซุปเปอร์เล็กและยูกิถือเป็นมวยถูกคู่แต่ส่วนตัวผมมองว่ายูกิเตะได้หนักแรงกว่าเยอะและเขาจะเอาชนะซุปเปอร์เล็กไปได้แบบสบายๆครับทั้งนี้ทาเครเองก็มีคิวขึ้นชกในศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เช่นกันโดยจะต้องเปิดศึกกู้ศรัทธาแฟนมวยเจ้าถิ่นในการพบกับเดนิสพูริสคู่ชกจอมเก๋าจากบอสเนียแคนาดาในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทสำหรับศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ถือเป็นศึกใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ที่แฟนกีฬาการต่อสู้ตัวจริงห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะมีการชิงเข็มขัดแชมป์โลก ONE อัดแน่นถึงเจ็ดคู่ในอีเวนต์เดียวโดยคู่เอกซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทหนึ่งสี่ห้า หนึ่งห้าห้า ปอจะเผชิญหน้ากับผู้ท้าชิง มาซาอากิโนอิริแชมป์โลกเฉพาะกาลที่เป็นเพื่อนร่วมทีมบาชิเลอุซยิมของทาเครและยูกิเพื่อเฟ้นหาราชันหนึ่งเดียวของรุ่นนี้และยังมีอีกสี่นักชกไทยที่จะขึ้นชิงเข็มขัดในอีเวนต์นี้เริ่มจากรถถังจิตเมืองนนท์พบกับน้องโอฮาม่ามวยไทยเพื่อแย่งชิงเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทที่ว่างอยู่มาครอบครอง